นะอยู่ I ไม่ไปไหนอย่าเปิดอีกทีงั้น I ไปแน่เห็นไหมญี่ปุ่นไม่ไปฮะ ถ้าเป็นกองทัพพม่าเนี่ยไปแล้วสมัยพระนเรศวรเนี่ย เปิดน้ำขนาดนี้หนีทัพก่อนนะ แต่ญี่ปุ่นแสดงเฮ้ยเขาปักหลักฮะ เขาจะเริ่มเห็นเลยนะครับว่า ภาพที่สำคัญคือนี่แหละคือขุมทองครับ และไทยอยู่ตรงนี้พอดีครับ และนี่คือถนนในลุ่มแม่น้ำโขงฮะ สีพวกนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้าใต้ดินนะถนน และมานิยามง่ายๆครับที่ใดมีถนนที่นั่นจะมีอะไรตามมานอกจากแก๊งปาหินฮะ ความเจริญครับ และพูดกันอย่างเป็นกลางที่สุดนะครับถ้าดึงแผนที่ออกไปหนึ่งประเทศระบบโลจิสติกไม่เกิดแน่ดึงประเทศอะไรออกโลจิสติกพังทันทีครับ ประเทศนั้นคือไทยครับ ยังไงก็ตามเล่นตัวได้ครับ แต่อย่ามาก มันอยู่ตรงนี้มันจะไปสิงคโปร์มันจะไปเนี่ยมันผ่านไทยหมดแล้วนี่คือ location ที่ the must ครับและผมถึงบอกว่า3คำถามแรกไทยประตูสู่อาเซียนโอเคใช่ไหม หน้าต่างอินโดจีนใช่ไหมและสะพานเชื่อมจีนอินเดียใช่ไหม ถ้าใช่ฝรั่งมาครับ และในวันนี้เวลาหุ้นที่ซื้อคือ International Hospital เพราะเมื่อกี้พยายามถามอยู่ว่า growth สูงไหม ปรากฏว่า growth สูงมากสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มารักษาพยาบาลในบ้านเรานะ ต่อไป โรงเรียนอินเตอร์จะเยอะ นะทุกอย่างเป็นอินเตอร์จะเยอะมากเพราะฉะนั้นณวันนี้ HR จุดแรกคือเริ่มใช้ภาษาอังกฤษ วิธีใช้อันแรกลิ้นยังแข็งใช้มือก่อน ฝึกพนักงานให้ใช้ภาษามือ และพอลิ้นเริ่มอ่อนเมื่อไหร่ตามมือท่านค่อยใช้ลิ้นโอเคนะครับเอานะ ปรึกษาทางการแพทย์ได้เรื่องเกี่ยวกับ <laughs> ทางด้านหมออายุรกรรมแนะนำได้นะครับเรื่องอวัยวะพวกนี้นะครับ orthopedic อะไรต่างๆนะ orthopedic อะไรต่างๆเนี่ยแนะนำนะหมอกระดูกนะเดี๋ยวจะมาดูนะให้อ่อนให้แข็งอะไรก็ว่าไปนะฮะอ่ะ เพราะเราจะเริ่มเห็นนะครับว่านี่คือภาพและที่บอกครับว่าไทยขวางโลกมานาน เราจะเห็นครับว่านี่คือทวายโปรเจกต์ซึ่ง ประธานาธิบดีเต็งเส่งมาไทยปั๊บเซ็น MOU ทันทีฮะเชื่อมทวายกับแหลมฉบังฮะ และสั่งให้อิตาเลียนไทยเดินหน้าทวายโปรเจกต์เต็มที่และมีข่าวแว่วๆมาว่ารัฐบาลไทยจะอุดหนุนทวายโปรเจกต์เต็มที่เพื่อให้ทวายโปรเจกต์เกิดขึ้นเพราะญี่ปุ่น support ครับเพราะจีนเขาอยากสร้างท่าเรือน้ำลึกแถวนี้ญี่ปุ่นต้องมา support ไทยฮะ แล้วมันไปหมดเห็นไหมมันไปทุกที่ และท่านจะเห็นครับว่านายกรัฐมนตรีจึงประชุมในครม.สร้างมอเตอร์เวย์ครับและไปกาญจนบุรีและกาญจนบุรีขอประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครับต่อไป samitive อาจจะตั้งที่กาญจนบุรีก็ได้ นะครับ ด่านชายแดนเจดีย์3องค์พม่าชอบเข้ามาทางนี้นะครับจากประวัติศาสตร์ไปรอเลยฮะตั้งรอเลยครับคุณหมอไปตั้งรอที่เจดีย์3องค์มาผิดจังหวะตบก่อนคุณหมอนะฮะท่านนั่นปั๊บก็เราก็ให้เข้ารักษานะฮะ คือนี่ฮะคือสังเกตที่เราเห็น นี่คือภาพที่หลายคนบอกว่าเอ้ยผมพูดในโทนบวกใช่ไหมคือธุรกิจมันก็มีทั้งบวกทั้งลบลบมีแน่ครับการแข่งขันแต่ถ้าเรามองมันคือโอกาสมันเป็นช่องที่เราเปิดการแข่งขันได้ง่ายนะครับแต่ขณะเดียวกันเราต้องรับการแข่งขันด้วย ภาพที่เราจะเห็นนะครับนี่คือประเทศในอาเซียน ที่ท่านจะเห็นครับและท่านดูนะฮะ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่ IMF ประกาศคือเดือนเมษา เห็นไหมฮะกัมพูชาโต6โต7ครับ นะฮะ อินเดียโต 6 โต 8 อินโดนีเซีย 6 7 มาเลเซีย 4 5 พม่า 6 7 เวียดนาม 6 7 ลาวนะฮะ 8 7 และลงมาเหลือ 6 ท่านจะเริ่มเห็นนะครับว่านี่คือพลังของอาเซียนครับ ที่เศรษฐกิจโตประชากรรวยเร็วครับกำลังซื้อมากมายครับ HR ท่านจะเริ่มเห็นเลยนะครับว่า recruit คน โอกาสที่เป็น คนที่เป็นวิชาชีพ ท่านอาจจะ recruit ชาวต่างชาติมาได้ นะครับหรือท่านไม่ต้อง recruit ชาวต่างชาติตามสิทธิ์ AEC ท่านก็ recruit ชาวต่างชาติ และให้ work permit เขาซึ่งไทยก็เปิดมากขึ้น ระบบเงินเดือนต้องแข่ง ระบบพัฒนาจะต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงเร็ว อาจจะต้องมีคนรู้จักภาษาเวียดนาม เพราะเขาบอกว่าคนไทยนี่แบบภูมิใจมากครับ ชาวต่างชาติดูละครไทย ชาวต่างชาติชอบฟังเพลงไทย ชาวต่างชาตินั้นฟังภาษาไทยรู้เรื่องครับสสว่ากันในสภาทุกคนรู้หมดเลยว่าเราว่าอะไรเขา แต่เมื่อเขายิ้มใส่เราและเขาด่าเราด้วยภาษาอื่น เราฟังไม่รู้เรื่องครับ เฮ้ย yes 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 เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักเขาครับ นั่นคือสิ่งที่ไทยต้องทำเนอะนะครับ นะฮะ ต่อมานะครับ ผมกำลังเอาตัวการลงทุนของอาเซียนที่โลกเขาลงทุนมาให้ดูนะฮะว่า นี่คือทั้งโลกเนี่ยเวลาลงทุนในอดีตเนี่ยเขาจะลงทุนประเทศพัฒนาแล้ว แต่ตอนหลังเขาจะลงทุนประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยแลนด์เยอะ นี่คือการลงทุนของโลกนะครับ คนรวยของโลกเนี่ยเวลามาลงทุนข้ามชาติเนี่ยนะครับเขาจะลงทุนแบบนี้ และที่ลงคือเอเชียตะวันออก และก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เป็น location สำคัญ ปาตาดูนะครับ 20 อันดับแรกของโลกใครเด่นฮะ อินโดนีเซีย เห็นไหมฮะ อินเดีย สิงคโปร์ จีน นี่คือบริบท ไทยไม่อยู่ในเงื่อนไขครับ แต่ถ้าประเทศที่เขาบอกว่าอยากจะลงทุนที่เป็นประเทศเกิดใหม่อยู่ไหนๆก็ยังดีครับ มีไทยครับ แต่เราก็ตามเวียดนาม เพราะถ้าดูกันแต้มต่อเงี้ยใน AEC ไทยเด่นไหม ไม่เด่นมาก แต่ก็ยังดีครับ ยังชนะมาเลเซีย หรือแพ้เวียดนามเล็กน้อย เพราะไทยเคยโดดเด่นอยู่แถวต้นๆมาในอดีตแล้ว ไทยโตมานานแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มแผ่วลง แต่สังเกตเห็นนะครับว่าประเทศที่ดูเด่นมากยังคงเดิมจีน อินเดีย และอินโดนีเซีย ไล่ไปไล่มาเห็นไหมอาเซียนกับหมดนะฮะ เพราะเราจะเริ่มเห็นโอกาสที่ชาวต่างชาติจะลงทุนมากขึ้นนะครับ ดึงวิศวกร ดึงโฟร์แมน ปัญหาของเราคือเราไม่มีปวช ปวส ทุกคนนั้นสนใจ 15,000 เงินเดือนปริญญาตรี สนใจใบปริญญา เงินเดือนของปวช ปวส น้อยครับ เด็กก็น้อยอยู่แล้ว เพราะเด็กนั้นส่วนใหญ่ไม่เข้า shop เขาต้องการ real world เขาลงทุนปืนประดิษฐ์ แล้วก็วิ่งไปทดสอบ เขา real world เราหาทางให้เขากลับเข้ามาใน shop แล้วก็ให้เขามีเงินเดือนดีๆนายช่างโฟร์แมนต้องทำเหมือนเยอรมันเงินเดือนเป็นแสนให้ได้ครับ ต้องใช้ค่านิยมว่าคุณเป็นโฟร์แมนฝีมือเป็นตัวตั้งอย่าเอาใบปริญญาเป็นตัวตั้งต้องช่วยจริงๆครับเพราะงั้นเด็กจะไม่เรียนวิชาชีพเลยฮะทุกคนจะเรียนปริญญาหมด นะครับมันจะต้องช่วยกันนะผมไม่รู้ว่า HR จะจัดยังไงสภาอุตสาหกรรมหรือหอการค้าพยายามจะช่วยกับหน่วยงานของรัฐจัดเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่รู้ว่าขาดคือขาดโฟร์แมนนะครับ ขาดคนวิชาชีพมีแต่นายช่างไปหมดเลยต่อไฟก็ไม่ค่อยเก่ง นะครับจะเป็นแบบนั้นนะฮะต้องหาทางปรับนะครับ นะเอาล่ะตอนนี้เราก็ดูนะฮะ โอ้เหลืออีก2นาทีจบนะครับ เลิกเลยดีกว่า เหลือ2นาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปละ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับว่าเวลาที่เราทำธุรกิจ ธุรกิจจะต้องกำไรฮะ ผมเชื่อท่านยึดเป็นเป้าหมายเนี่ยเน้นกำไรเน้นต้นทุนต่ำ ขายได้มากๆแล้วก็โตๆอย่างยั่งยืนและบางทีต้องการเป็นผู้นำผมถามว่าถ้าเปิด AEC ไปท่านบริหารต้นทุนให้ต่ำลงได้ไหมฮะ น่าจะได้นะ ถ้าท่านเลือกวัตถุดิบดีๆเลือกคนดีๆขายของได้ market share มากขึ้นได้ไหมครับ ได้เนาะ ท่านจะมีกำไรมากขึ้นได้ไหมฮะ ท่านจะก้าวหน้าไปเรื่อยได้ไหมครับ แล้วท่านจะเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งในอาเซียนไหวไหมคงพอได้ครับ จะเห็นไหมฮะว่า HR Beyond AEC ท่านช่วยบริษัทท่านได้ บริหารต้นทุน เอาบุคลากร marketing ดีๆ ขายได้มากขึ้นฝึกภาษาอังกฤษฝึกวัฒนธรรมของต่างชาติให้รู้ว่า คนจีนเวลาทักกัน ทานอะไรไหมยัง คนจีนชอบอาหาร คนไทยเวลาทักกันไปไหนมาชอบเที่ยว ผมก็ไม่รู้นะว่ากัมพูชาเขาชอบทักกันว่าอะไรลาวชอบทักกันว่าอะไรไม่รู้จริงแต่เขาจะชอบทักว่าสบายดีอ้ายแบบนี้ใช่ไหมฮะเน้นสุขภาพอนามัยเพราะฉะนั้น samitivej ไปลาวได้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะ นะคือต้องเข้าใจว่าทำฮะ เพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นนะ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเราต้องทำ CSR ด้วยนะเพราะเวลากำไรต้องจากยอดขายและต้นทุนต้องทำ CSR ครับ และต้องทำ CRM เห็นไหมท่านจะเริ่มเห็นนะฮะกรอบที่ท่านทำขณะเดียวกันท่านจะต้อง benchmark กับคู่แข่งในเชิงต้นทุนและระบบโลจิสติกต้องดีครับ มันเป็น keyword ที่สำคัญมากของธุรกิจที่ท่านจะเห็นนะ และเวลาพูดถึงการขายท่านต้องเข้าใจเศรษฐกิจนะท่านต้องรู้ว่าตลาดไหนมีประชากรเยอะเพราะเศรษฐกิจดีจะขายได้มากประชากรเยอะจะขายได้เยอะ และสร้างแบรนด์ดีคนจะนิยม เหมือนกับตอนนี้ตอนเช้าท่านเปิดทีวีเครื่องแรกเปิดทีวีตอนแรกท่านจะแช่ไว้ที่ช่องไหนครับ ช่อง3เพราะมีสรยุทธ์ครอบครัวข่าว และเรื่องจริงครับ ลูกของอาจารย์ที่มหาลัยผมเป็นหมออยู่ที่รามามีหมอมาฝึกงานที่ต่างประเทศเขาชี้ว่านี่ your prime minister ใช่ไหม ออกทีวีบ่อยมาก วายโยนะ Vice Prime Minister so short เขานึกว่าโกติเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ บอกช่วงน้ำท่วมเห็นเดินพื้นที่จังเลยนะครับทีวีถ่ายทอดเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ ยอมรับยอมรับอ่ะให้ช่อง3ไป ต้นทุนก็ต้องบริหารถูกไหมครับค่าแรงกำลังจะแพงขึ้น300 บาททั่วประเทศด้วยนะน้ำมันกำลังจะแพงนะฮะดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเราจะนำเข้าพลังงานมาจากต่างประเทศยังไงในฐานะรัฐบาล เราจะนำเข้าแรงงานบริหารแรงงานยังไงวัตถุดิบจะนำเข้าไงนี่การบริหารต้นทุนครับ นี่คือ AC อาเซียนที่จะรวมกัน อย่างที่ผมบอกครับผมพูด2ชั่วโมงท่านอาจจะเข้าใจไม่ลึกซึ้งแต่เอาแนวเอาประเด็น เสร็จเวลาท่านวางวิสัยทัศน์ ท่านในห้องนี้ผ่านกระบวนการวางวิสัยทัศน์มานับครั้งไม่ถ้วน ถูกไหมฮะ ท่านจะมีกระบวนการ planning คือ plan ไว้ส่วนหนึ่ง และก็นิ่งตามมา เรา plan ก่อนเรามี plan แล้วมันนิ่งตามมาเราเข้ากระบวนการ planning แล้วเราก็จะทำกระบวนการซุนวูคือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งต้อง SWOT ท่าน SWOT กันถี่มากครับจนท่านรู้สึก so what มันอะไรวะ SWOT อีกแล้ว นะพอเสร็จแล้วเรามา SWOT กันเจ๋งๆตรงๆเวลา SWOT มันต้องดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ เมื่อที่ผมบอกท่านเนี่ย ถ้าให้ท่านเลือกซื้อแอร์ท่านซื้อยี่ห้อหรือแบรนด์ท่านใช้แบรนด์ครับ โทษทีท่านใช้โทษทีมาตรฐานคือเบอร์5แล้วผมบอกลืมของออกจากบ้าน5ชิ้นลืมอะไรท่านบอกลืมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และมันฝังรากจริงๆเพราะผมเคยนึกอยู่ช่วงนึงเด็กรุ่นใหม่อยากประกอบอาชีพอะไรผมเคยตั้งคำถามตัวเองนะ ผมเคยนึกว่าเด็กรุ่นใหม่อยากเป็นเกษตรกร ผมเคยทดสอบตัวเองแบบนั้น ถามว่าทำไมผมถึงคิดเพราะว่าผมไม่เห็นเลยว่าเด็กตื่นมาแล้วทำอะไรนอกจากเปิดคอมแล้วปลูกผัก แล้วไปไหนก็ตามเดี๋ยวก่อนเก็บผัก คือใส่ใจอาชีพเกษตรกรมากครับ นะครับเด็กผูกพันกับเทคโนโลยีเยอะมาก สิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ตอนนี้คนสนใจในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับต้องการที่ที่สะอาด เช่นถามว่าท่านไปต่างจังหวัดท่านเติมน้ำมันยี่ห้ออะไร ถามว่าทำไมท่านบอกท่านเข้าห้องน้ำนะท่านไม่ได้เข้าไปเติมเพราะน้ำมัน และถามว่าตอนนี้สัญลักษณ์นี้ขออภัยนะครับอาจจะเป็นคู่แข่งแต่คงไม่เกี่ยวนะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรครับ วุฒิศักดิ์ครับ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับคือปีแล้วเนี่ยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจแถลงข่าวนะ10ธุรกิจเด่นเราให้อันดับหนึ่งคือธุรกิจความสวยความงามนะครับ และเราก็นึกไม่ถึงว่าณวันนี้เดินไปปั๊บคลินิกความเสริมสวยความงามนั้นมากกว่าคลินิกหมอครับ อันดับหนึ่งคือคลินิกศูนย์เสริมสวยความงามอันดับสองคือคลินิกสัตวแพทย์ เยอะมากครับและคลินิกหมอนี่จะน้อยลงนะครับ และไม่น่าเชื่อ15 ปีในประสบการณ์การสอนหนังสือผมเด็กเดินมา10 คน15 ปีแล้วสวย2 คน แต่ปัจจุบันเดินมา10 คนสวยประมาณกี่คนทราบไหมครับ11ครับเพราะบางคนเงาดูเงาสวยมากครับ แค่ดูเงายังสวยเลย คนใส่ใจเรื่องสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อมเยอะมากครับ กฎหมายและการเมืองก็ให้อำนาจประชาชนทำให้รัฐบาลทุกรัฐบาลนั้นใช้ประชานิยมเพื่อให้ประชาชนรวยขึ้นครับการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ท่านจะเริ่มเห็นเวลาท่าน SWOT ปั๊บท่านจะเห็นทั้งโอกาสและภัยคุกคามและเวลาท่านทำ Five Forces นะครับในการวิเคราะห์ท่านจะรู้เลยนะครับว่าแบรนด์เจ๋งไหมคนซื้อเป็นยังไง Supply Chain เป็นยังไงคู่แข่งเข้ามาเยอะไหมผลิตภัณฑ์ทดแทนเป็นไงท่านเอา EC ไปประกบครับถ้าท่านแข่งแบรนด์เขาไม่ได้ท่านเสร็จครับราคาท่านจะถูกตัดเหนื่อย ผู้ซื้อคือประชากร AEC เลยนะ ประชากรอาเซียนนะ เรามีเว็บไซต์ภาษาอังกฤษหรือยัง เรามีคนติดต่อภาษาอังกฤษหรือยัง โทรศัพท์มือถือรับโทรศัพท์รับขึ้นมา Hi this call center อันนี้ใส่ไปดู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  แล้วเราก็ติดตั้ง ตอนแรกเราทำไม่ได้เรา this is call center เสร็จแล้วเราก็บอกว่าดู video conference เราใช้มือครับ <laughs> ภาษาใบ้ เพราะเราพูดไม่ได้แล้วหลังนี้นะ ต้องฝึกต้องฝึกนะฮะ supply chain ต้องบริหารยังไง คู่แข่งจะเข้ามามากขึ้นครับ และเราต้องกลัวการทดแทนให้ได้ นี่คือสิ่งที่ปรับนะครับ อย่างที่บอกฮะถ้าพูดคุยต้องใช้เวลานาน นี่คือจุดเด่นของไทยซึ่งมีมากมาย นะครับปราตาสั้นๆ จุดด้อยภาษาอังกฤษไม่เก่งคอร์รัปชันการศึกษาเป็นจุดอ่อนต่างๆ ต้องทะลุให้หมด โอกาสเอเชียพังงาดความต้องการอาหารนะครับ การที่ภูมิภาคมีตลาดใหญ่ นะครับกำลังซื้อมีมากขึ้น การค้าเสรีที่โดดเด่น กับอุปสรรคคือราคาน้ำมันผันผวน การเมืองกฎระเบียบการค้าที่ยังไม่ได้แก้ เยอะแยะมากมาย สรุปแบบฟันธงครับ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ครับ ประเทศไทยกับ AEC เราทำ SWOT มานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งที่คนไทยมักจะไม่ค่อยได้ทำกันมากคือ S กับ W ท่านต้องถ่วงให้ได้ว่าใครมากกว่ากัน จุดแข็งกับจุดอ่อน ไทยมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนมากกว่า ทำโพลนะครับ ใครว่าประเทศไทยมีจุดอ่อนมากกว่าจุดแข็งขอมือครับ คือเชื่อไหมครับ แถวหน้าใครวะว่าประเทศไทย พี่ๆข้างหลังไม่เห็นหรอกครับ แถวหน้านี่หัดใครว่าประเทศไทย อย่างเงี้ยแม่ล้อเล่นเนี่ยล้อเล่นไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ ใครว่าประเทศไทยมีจุดแข็งมากจุดอ่อนครับ ขอบคุณฮะท่านมาร์กจุดแข็งแล้วนะครับอภิสิทธิ์ไว้ละ อภิสิทธิ์ไว้นะฮะจุดแข็งอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ ประเทศไทยรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก มันเป็นโอกาสมากกว่าภัยคุกคาม หรือภัยคุกคามมากกว่าโอกาสครับ โอกาสมากกว่าครับ ไม่ต้องยกแล้วนะครับ เพราะท่านบอกโอกาสมากกว่า เพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องทำงานเชิงรุกครับ ณวันนี้ท่านใช้ยุทธศาสตร์เชิงรุกแล้วหรือยังจงอธิบายพร้อมว่าภาพประกอบ 25 คะแนนครับ Beyond AEC ครับ และท่านเลือกแม่ทัพแล้วใช่ไหม HR ท่านจะลุกแล้วเนี่ยแม่ทัพของท่านฝ่ายบุญแม่ทัพกุนซือคงเบ้งเข้าใจแล้วใช่ไหม และไม่ว่าจะเป็นนะฮะ ทางด้านกวนอูนะฮะของแม่ทัพเล่าปีจูล่งอันนี้โอ้โหตอนนี้ต้องพูดอะไรหนังของเกาหลีมั้งเนี่ยท่านเลือกแม่ทัพแล้วใช่ไหม HR ต้องทำครับ ผมจะจบประโยคท้ายนะครับพอพิธีกรมาละ แล้วเดี๋ยวจับรางวัลเลยใช่ไหม ผมอยู่ได้ มาจบกันง่ายๆนะครับ นี่คือ Thailand ใน AEC ครับ ท่านว่า Thailand เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ไหมครับ คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ สมมติแล้วแต่ให้ไปนะฮะเป็นสถานที่มาซื้อวัตถุดิบได้ไหมครับ เต็ม 10 ท่านให้เท่าไหร่ลองดูนะฮะสถานที่ช้อปปิ้งไหวไหมครับโอ้โหสุดยอดเต็ม 10 ให้อะไรอ่ะมาเรียนหนังสือครับ ถ้าเรียนที่ไหนนะ เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณ มาลงทุนดีไหมฮะ อยู่อาศัยล่ะ รักษาพยาบาลต้องรักษาที่ samitivej ครับ <laughs> หายกันนะหายกันมาทำงานก็ได้ครับ แล้วไทยแลนด์จะไม่เด่นยังไงครับ เศรษฐกิจดีขนาดนี้จะปรับความรวยของท่านอย่างไร ผมเตรียมไว้หลายสไลด์เดี๋ยวท่านจะหาว่าผมไม่เตรียมนะครับไม่มีอะไรละ ที่เหลือพูดไปหมดละ ผมเชื่อว่าท่านทำได้ครับ เราปรับตัวให้มันดีขึ้นได้จบการบรรยายครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าเป็นไงคะสนุกสนานเลยตอนแรกนึกว่านะคะหลายๆท่านจะเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จปุ๊บไม่ได้ละจะต้องง่วงเพราะว่ากินเสร็จแล้วนั่งเราไม่ได้แบบขยับขยายออกกำลังกายเลยทีเดียวทีนี้ตรงกันข้ามเลยทีเดียวนะคะก็แต่ในช่วงนี้ค่ะเราก็มีของที่ระลึกนะคะมามอบให้กับนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์นะคะขอเรียนเชิญคุณพิชากรสุภากรผู้จัดการฝ่ายดูแลบริษัทคู่สัญญานะคะเป็นผู้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ พลวิชัยนะคะขอเสียงปรบมือให้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านจะอยู่รอจับรางวัลไหมคะ <laughs> เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพิชากรสุภากรผู้จัดการฝ่ายดูแลบริษัทคู่สัญญาด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าเพราะว่านับตั้งแต่ช่วงที่เรารับประทานอาหารเสร็จตอนนี้เราเริ่มตื่นเต้นเราเริ่มสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหลายๆท่านก็จะสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆเช่นกันค่ะ10 รางวัลนี้เนี่ยนะคะจะเป็นรางวัลที่เรียกว่า ทางโรงพยาบาล samitivej สุขุมวิทของเรานะคะได้นำในส่วนของแพ็กเกจตรวจสุขภาพดีๆประจำปีมูลค่า 4,900 บาทนะคะจำนวน 10 รางวัลมามอบให้สำหรับทุกท่านค่ะ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นของท่านใดนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ดิฉันจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญ นายแพทย์ภราดร กุลเกลี้ยงนะคะ เรียนเชิญนะคะมาจับรางวัลนะคะนายแพทย์ภราดรกุลเกี้ยงตำแหน่ง Assistant Hospital Director นะคะมาเป็นผู้มอบรางวัล5ท่านแรกก่อนนะคะแต่ว่ารางวัลแรกค่ะเขาบอกว่ามีรางวัลแฟนเขาเรียกว่าเป็นรางวัล แฟนพันธุ์แท้ของโรงพยาบาล samitivej เป็นรางวัลแฟนคลับสำหรับท่านใดที่อยู่นานแต่ว่ารางวัลนี้อาจจะตรงกันข้ามสักนิดนึงรางวัลนี้สำหรับท่านใดที่มาเป็นคนแรกในงานนี้เอ๊ะจะเป็นของท่านใดและก็ต้องขอแสดงความยินดีให้สำหรับท่านที่ได้รับรางวัลนะคะตรวจสุขภาพประจำปีนะคะมูลค่า 4,900 บาทนะคะรางวัลแรกได้แก่ผู้ที่มาเป็นคนแรกของงานนี้นั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีให้กับคุณชัยพัฒน์อภิชัยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะจาก ไทยพาณิชย์นะคะ ได้รับในส่วนของ ชุดตรวจสุขภาพประจำปีมูลค่า 4,900 บาทนะคะท่านแรกเลยทีเดียวค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ นายแพทย์พระดอนของเราก็ได้จับมาอีก5รางวัลอีก4รางวัลนะคะ อีก5รางวัล1 2 3 4 5จับมาอีก5รางวัลนะคะรวมรางวัลเมื่อสักครู่นี้ไปก็ทั้งสิ้นแล้วเนี่ย6รางวัลนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะท่านที่2ได้แก่ คุณชาวิวัน ถ้าดิฉันอ่านนามสกุลผิดไปอ่านชื่อผิดไปต้องขอประทานอภัยนะคะจากเชฟรอนค่ะ คุณชวีวันใช่ไหมคะ อยู่ไม่เอ่ยจากเชฟรอน กลับไปแล้วนะคะ ค่ะรางวัลที่2นะคะขอแสดงความยินดีให้กับคุณกฤษเจริญ จาก ไลมอนแลนด์ค่ะ อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าดิฉันอ่านชื่อผิดไปอาจจะต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ค่ะและรางวัลที่3นะคะขอแสดงความยินดีให้กับ คุณสุทนสมบัติปราโมทนะคะจากบริษัท VIV Inter อะไรนะ Intercade เหรอคะ Interchem นะคะขอแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะคุณสุคนสมบัติปราโมทนะคะจากบริษัท VIV Interchem ค่ะ และผู้โชคดีท่านที่4ได้แก่ คุณปภาวีนะคะจากบริษัท LG Electronics ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะและผู้โชคดีท่านที่5นะคะที่ได้รับรางวัล Lucky Draw ไปนะคะขอแสดงความยินดีให้กับคุณสุชาดา ผอฝน จากบริษัท US EM Embassy นะคะจากสถานทูตอเมริกานะคะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ค่ะในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ภราดรกุลเกลี้ยงนะคะที่ขึ้นมามอบโชคให้สำหรับทุกท่านนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็น Assistant Hospital Director นั่นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปค่ะเรายังเหลืออีก 5 รางวัลนะคะที่เราจะมามอบโชคให้สำหรับทุกท่านนะคะตอนนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนายแพทย์หมอยุ่น รัตน์สัทบุตร อ๋อไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะดิฉันต้องขออนุญาตนะคะเรียนเชิญคุณ